ตีเนยค่ะหนืดหน่อย ตีเนยขึ้นฟูนะคะ อันนี้เนยขาวค่ะ คนหนืดมาก ออกแรงหน่อยนะต้องออกแรงสู้ค่ะอันนี้หนืดมาก คนต่อค่ะสู้ต่อไปวาวา ออกแรงสู้หน่อยสู้ๆบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกปักของเมืองคุ้มเย้าคนต่อค่ะเราต้องคนกันอีกเยอะค่ะอาจจะเป็นพันรอบ ได้ครีมแล้วค่ะขาวฟูเชียวเดี๋ยวเราจะแบ่งเพื่อจะผสมสีกันได้ครีมแล้วเราจะผสมสีกันค่ะ เอาสีสีเลย
This is my birthday cake.
ลงไปค่ะแรงๆใช้แรงเยอะหน่อยจะตัดเค้กเป็นรูปวงกลมเดี๋ยวเป็นรูปอะไร
Circle.
จ้าเดี๋ยวเราเอาเค้กอีกชิ้นวางต่อข้างบนโอเคก็จะโปะครีมลงบนเค้กเลยค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยคะ
อร่อย
โอ้โหหลักฐาน ชัดๆเลย การตกแต่งค่ะจะใช้บีบครีมเป็นดอกไม้ นั่นแหละเก่งมากเอาอีกค่ะ เดี๋ยวเอานิดมาที่โอเคค่ะ บีบ โอเค เอาดอกไม้มาติดเพิ่มค่ะอ้าวกินไปแล้ว
อร่อย
ค่ะ เค้กเสร็จแล้วค่ะฝีมือของวาวา
แล้วหนูดีใจหนูอยากกิน flower เพราะ flower มันอร่อยแล้วหนูอยากกินทุกอย่างเลย